สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะแม่ครูซีจะมาสอนเรื่องการนำภาพมาใส่ในโปรแกรม Paint โดยใช้คำสั่ง File Open เพื่อเปิดภาพที่ดาวน์โหลดมานะคะ วันนี้แม่ครูซีจะให้เด็กๆทำการ์ดวันตรุษจีน แต่เราจะไม่วาดภาพเองอย่างเดียวนะคะ เราจะใช้ภาพในอินเทอร์เน็ตเข้ามาร่วมด้วยนะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์ข้อความลงไปบนการ์ดที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องไปดาวน์โหลดภาพในอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะคะ ครูซีจะเข้าไปที่ตัว Google Chrome ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลด หลังจากนั้นนะคะ เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการดาวน์โหลดนะคะ ครูซีต้องการการ์ดตรุษจีน ครูซีก็พิมพ์การ์ดตรุษจีนลงไปเนาะ ทีนี้การ์ดตรุษจีนของครูซี ครูซีต้องการปีเสือ ครูซีก็พิมพ์การ์ดตรุษจีนปีเสือ แล้วก็กดค้นหานะคะ ไปที่ค้นรูปนะลูก หลังจากนั้นครูซีต้องการภาพที่มีขนาดใหญ่ เพราะว่าถ้าเรากดค้นรูปอย่างเดียว เขาจะรวมรูปที่มีขนาดทั้งเล็กแล้วก็ใหญ่รวมกันนะคะครูซีต้องการขนาดใหญ่อย่างเดียวเลยครูซีก็ไปที่เครื่องมือ หลังจากนั้นก็ไปที่ขนาดนะคะ แล้วก็เลือก ใหญ่นะคะ เลือกภาพที่ตัวเองต้องการนะคะแม่ครูซีจะเอาภาพนี้แม่ครูซีก็คลิกที่ภาพนี้ เขาก็จะโชว์ขึ้นมาให้ด้านขวานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องดูขนาดที่มันใหญ่ขึ้นก่อนว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหนครูซีก็คลิกขวาที่ภาพ แล้วเลือก Open Image in New Tab เพื่อให้มันเปิดภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะได้ดูขนาดของภาพเห็นไหมคะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเราจะบันทึกภาพค่ะ ให้เราคลิกขวาที่ภาพ แล้วเลือก Save Image As แล้วเราก็เลือกบันทึก ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กด Save ลงไปเลย หลังจากนั้นเรากลับไปที่โปรแกรม Paint ของเรานะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าคำสั่งที่จะใช้เปิดภาพที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ คำสั่งที่เราจะใช้เปิดภาพที่เราดาวน์โหลดมานะคะ จะเป็นคำสั่งไฟล์ Open ตัวนี้นะคะ ไฟล์และเลือก Open หรือเราสามารถกดคีย์ลัดคือ Control ค้างไว้แล้วกดตัว O นะคะ ตัว Control เราเรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อยู่ด้านล่างซ้ายมือสุดนะคะ ที่มีตัวว่า ซี ที อาร์ แอล นะคะ ตัวนี้คือ Control ค้างไว้แล้วกดตัว O เสร็จแล้วให้เราเลือกรูปที่เราดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็คลิกรูปเลย ภาพที่เราดาวน์โหลดมาก็จะเข้ามาในโปรแกรม Paint แล้ว เสร็จแล้วครูซีจะตัดตรงส่วนข้อความที่เขามีมาออก แล้วครูซีก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็พิมพ์ข้อความของตัวเองลงไปนะคะ แล้วก็วาดรูปเพิ่มนิดนึงเนาะ วิธีการตัดนะคะ เราจะใช้ตัวเครื่องมือ select ตัวนี้นะคะ ตัวที่เราทำการ copy paste ที่ผ่านมานะคะ แต่ทีนี้เราจะไม่ใช้ copy paste แล้ว แต่เราจะเอาไปตัดส่วนต่างๆนะคะ มันใช้ตัดได้เหมือนกัน เราก็คลิกไปที่ตัว select เลยนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกคุมตรงส่วนที่เราต้องการตัดออกนะคะ เมื่อคลิกคุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด delete ที่คีย์บอร์ดปุ่ม delete นะคะ จะเป็นตัว D E L E T E นะคะ จะอยู่ใกล้ๆปุ่ม backspace ที่เราใช้ลบข้อความนะคะ เราก็กดไปเลยปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็เทสีลงไปนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้อความได้ตามปกติเลยนะคะ เราก็ไปที่ตัว text นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความ แล้วก็วาดรูปตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ข้อความแล้วก็วาดรูปตกแต่งกันดูเนาะ อันนี้แม่ครูซีวาดแบบเร็วๆเนาะ อ่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ครูซีทำแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนนะคะ เด็กๆสามารถลองทำดูได้เลยนะคะ ดูซิว่าการ์ดวันตรุษจีนของเด็กๆเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้แม่ครูซีจะไม่มีใบงานฝากไว้นะคะ มีเท่านี้ เราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ